Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ.
เขาดงคสิริ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ตั้งอยู่ห่างจากมหาเจดีย์พุทธคยา ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ แปด กิโลเมตร เมื่อขึ้นถึงยอดเขาจะมีวัดลามาทิเบต มีพระสงฆ์สายมหายานอยู่ประจำ ภายในถ้ำเป็นโพรงตื้นๆ ยาวประมาณ สี่ เมตรเศษ กว้างประมาณ สาม เมตร สูงประมาณ สาม เมตร สถานที่แห่งนี้เชื่อกันว่า เป็นที่พระมหาบุรุษทรงพำนักระหว่างบำเพ็ญทุกรกิริยา คือการทรมานพระองค์อย่างแสนสาหัส แบบอัตตกิลมถานุโยค ตามความเชื่อของบุคคลสมัยนั้นว่า สามารถหลุดพ้นได้จริง จึงทรงกระทำทุกรกิริยาด้วยประการทั้งหลาย ยิ่งกว่าจะมีฤาษีหรือดาบสผู้ใดในอดีตได้บำเพ็ญมาแล้ว และในที่สุดทรงอดอาหารจนพระสรีระซูบซีดเศร้าหมอง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ชาวบ้านที่มาเลี้ยงวัวและสัตว์อื่นๆแถบตีนเขาพบปะพระองค์เข้าก็พากันตกใจ ทักว่า เดิมพระมหาโพธิสัตว์มีรูปงามยิ่งนัก แต่บัดนี้ดูผอมคล้ำไปสิ้น น่าอเนจอนาถนัก รวมเป็นเวลาที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างแสนสาหัสถึงหกปี จึงรู้ว่าเดินทางผิด เป็นทางตัน ที่ไม่อาจนำไปสู่ความรู้แจ้งได้ ครั้งนั้น สมเด็จพระอมรินทราธิราช ทรงกระทำนิมิตหมายด้วยการส่งพิณทิพย์สามสาย ดีถวายพระบรมศาสดา สายหนึ่งตึงนัก เมื่อดีดก็ขาดกระเด็นไป อีกสายหนึ่งหย่อนนัก เมื่อดีดก็ไม่บรรลือเสียง ส่วนอีกสายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อน ครั้นดีดเข้าก็ส่งเสียงไพเราะเป็นที่เจริญจิต พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นแจ้งว่า ทางสายกลางเท่านั้นที่จะช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นได้จริง และทรงทราบว่า หลักวิชาโบราณของพวกพราหมณ์เป็นของเหลวไหล นั่นคือการทำทุกรกิริยาทรมานตัวต่างๆนานา มัชฌิมาปฏิบัติเป็นหนทางโพธิญาณโดยแท้ จึงควรขบฉันซึ่งภัตตาหาร บำรุงพระสรีระให้อิ่มหนำ เมื่อมีกำลังแล้วจึงเจริญจิตภาวนาได้ เมื่อจิตใจสะอาดผ่องใส คิดอะไรก็ปลอดโปร่ง เป็นทางถูกต้องด้วยธรรมชาตินั่นเอง จากนั้น จึงทรงจับบาตรเสด็จโคจรบิณฑบาตในคามนิคมดังแต่ก่อน การที่พระองค์กลับมาเสวยภัตตาหารบำรุงเลี้ยงร่างกายให้มีเรี่ยวแรง เป็นเหตุที่ทำให้ปัญจวัคคีย์คือนักบวชห้าคนที่เฝ้าอุปถากพระมหาบุรุษ เห็นพระองค์สละเสียซึ่งอุกฤษวิริยะเช่นนั้น เข้าใจว่า ทรงสิ้นหนทางตรัสรู้โพธิธรรม หันมาบำเพ็ญตนเป็นคนมากๆในการกินอยู่เสียแล้ว ก็สิ้นศรัทธาเลื่อมใส ละทิ้งพระองค์เดินทางไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมื่อปัญจวัคคีย์หลีกหนีไปเช่นนั้น ทำให้พระองค์ทรงบำเพ็ญพรตเป็นเอกเทศได้ จนในที่สุด ทรงได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ณ ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พุทธคยา บ้านนางสุชาดา เนินดินที่มองเห็นแวดล้อมด้วยหมู่บ้านตาลต้นโต มีกองฟางสูงเรียงรายโดยรอบ กล่าวกันว่านั่นคือบ้านของนางสุชาดา ธิดากระดุมพีแห่งตำบลอุรุเวลาเสนานิคมผู้ถวายข้าวมัทุปายาตอันประณีตแด่พระมหาบุรุษก่อนการตรัสรู้ อยู่ห่างจากฝั่งแม่น้ำเนรัญชราประมาณสองร้อยเมตร บริเวณนี้เรียกกันว่าสุชาดากุดี ลักษณะเป็นเนินดินขึ้นสูงประมาณสามเมตร มองไกลๆคล้ายสถูปโบราณที่ปรากฏในที่ทั่วไป หากขึ้นถึงฐานบนจะเห็นว่าเป็นลานกว้าง มีร่องรอยการขุดค้นหาวัตถุโบราณ และมีเศษอิฐหักพังถมพื้นดินอยู่โดยทั่ว ยืนทอดสายตาตัดผ่านท้องทุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ จะเห็นเขาดงคสิริที่มีลักษณะเหมือนหัวช้างพาดงวงอยู่ หากยกกล้องส่องไปทางตะวันออกเฉียงใต้ จะเห็นต้นอาชาปาละนิโครธ ที่นางได้ถวายข้าวมธุปายาสกับพระบรมศาสดา ซึ่งเป็นอาหารมื้อที่มีอานิสงส์มากในการก่อนตรัสรู้ ในพุทธประวัติเล่าว่า นางสุชาดาเป็นธิดาของคฤหบดีผู้มั่งคั่งในตำบลนั้น ได้เคยตั้งปณิธานบูชาเทพารักษ์ครั้งเมื่อยังสาวว่า ขอให้ได้สามีที่มีตระกูลเสมอกัน และขอให้ได้บุตรคนแรกเป็นชาย ครั้นนางได้สามีและบุตรชายสมใจนึก จึงคิดจะหุงข้าวมธุปายาสอันประณีตด้วยเครื่องปรุงทุกประการ ไปบวงสรวงเทพารักษ์ที่ได้เคยบนบานไว้ ดังนั้นในวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก จึงสั่งให้บ่าวไพร่ตระเตรียมทำข้าวปายาสเป็นการใหญ่
งั้นวันที่ทำข้าวพัทยาตนางอาภาชนะไปรองนะ เรียกว่าไม่ต้องไปรีด น้ำนมวัวไหล นางก็มา เคี่ยวทำข้าวมัทุปายาต แล้วก็พอดีตรงกับวัน ที่พระองค์ เสด็จมา ประทับ นางก็ ก่อนเช้าพอเสร็จก็ ให้นางสาวใช้ ไปกวาด ต้นใต้ต้นไทรให้สะอาดระยะข้าวไป นางสาวใช้ไปก็ไปเจอ เสด็จพระเจ้าประทับตอนก่อนตรัสรู้ ก็โอ้โหไม่เคยเห็น เพราะก่อนที่วันพระองค์จะตรัสรู้ตำราบอกว่าพระองค์รัศมีเปล่งปลั่ง ก็นึกว่าเทวดารีบวิ่งมาบอกนางวิชาดาบอกโอ้เทวดาที่ แม่นาย บวงสรวงไว้คงจะมาทวงแล้วล่ะ เห็นนั่งอยู่ใต้ต้นโพใต้ต้นไทรนะ นางก็ดีอกใจก็ คดเข้ามาสุญญาใส่ถาดทองคำมา
นางสุชาดาจึงสั่งนางปุณณทาสีหญิงคนใช้ให้หยิบถาดทองสองถาด ถาดหนึ่งใส่ข้าวปายาสจนหมดมิได้เหลือเศษไว้เลย ข้าวปายาสเต็มถาดพอดีแล้วให้ปิดด้วยถาดทองอีกถาดหนึ่ง แล้วห่อหุ้มด้วยผ้าทองอันบริสุทธิ์ ครั้นถึงต้นไทรเห็นพระมหาบุรุษงามด้วยรัศมีดังนั้นก็มีความโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง สำคัญว่าเป็นรุกขเทวดาโดยแท้ เดินยอบกายเข้าไปเฝ้าแต่ไกลด้วยคารวะ ครั้นเข้าไปใกล้ จึงน้อมถาดข้าวปายาตถวายด้วยความเคารพยิ่ง
หลังจากที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา ได้เสด็จมา บำเพ็ญ ทุกขกิริยาฝั่งโน้นที่ปัจจุบันเรียกว่าอะไร พวกทางดงสิริทางบ้านนางสุชาดาทางโน้น พระองค์ก็ไม่สามารถจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ หลังจากที่พระองค์ทรงรับ ข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาแล้ว พระองค์ก็ เสี่ยง ถาด ที่สวยแล้วก็ว่าถ้าพระเจ้าได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ถาดนี้ ลอยทวนกระแสน้ำไป แล้วก็ตามมาบอกว่าถาดนั้นได้ลอยทวนกระแสน้ำไปประมาณยี่สิบศอก และก็จมลง พระองค์ก็กำหนดหมายไว้ หลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็ขึ้นไปประทับ บนใต้ต้นสาระ จนรอจน เย็น พระองค์ก็ เดินตรงมาตรงที่ถาดจม ก็มุ่งตรงมา ก็มาขึ้นฝั่งทางนี้ พอขึ้นฝั่งก็ โสธิพราหมณ์ ก็เริ่มใส่สมณะนี่ในนั้นตำราบอกว่า พระอินทร์แปลงเป็นพราหมณ์เป็นโสธิพราหมณ์
พระอินทร์แปลงเป็นโสภียะ
ว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ไงก็ตาม เพราะคนอินเดียเนี่ยเขาเริ่มใส พวกพระอยู่แล้ว ก็เห็นท่านเดินมาก็โอ้พระจะต้องมีที่นั่ง แล้วก็ถวาย หญ้า กุสะ แปดกำมือ พระองค์ก็รับ
ท่าสุปฏิฏฐะ ตามความในพระพุทธประวัติเล่าว่า เมื่อพระมหาบุรุษเสด็จลุกจากที่ประทับ ทรงถือถาดข้าวมธุปายาต เสด็จไปยังฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ประทับบ่ายพระพักตร์สู่บุรพาทิศ แล้วทรงปั้นข้าวมธุปายาตได้สี่สิบเก้าปั้น เสวยจนหมด แล้วทรงถือถาดลงไปสู่แม่น้ำ ทรงอธิษฐานเสี่ยงทายพระบารมีว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณแล้ว ขอให้ถาดนี้ จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป แล้วทรงลอยถาดทองนั้นลงในแม่น้ำเนรัญชรา ขณะนั้นอานุภาพพระบารมีของพระองค์ซึ่งทรงบำเพ็ญมาบริบูรณ์ดีแล้ว ได้แสดงให้เห็นเป็นอัศจรรย์ ถาดทองนั้น ได้ลอยทวนกระแสน้ำแม่น้ำเนรัญชราขึ้นไปประมาณหนึ่งเส้น แล้วจึงจมลงสู่ตรงนาคภพพิมานแห่งพญาการนาคราช และได้เสด็จขึ้นไปประทับณบริเวณป่าไม้แถวนั้นจนเวลาบ่ายและเย็น จึงเสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชรา ทรงผินพระพักตร์ไปยังแดนมหาโพธิ์ ระหว่างทางทรงรับหญ้ากุสะแปดกำมือจากโสธิยพราหมณ์ แล้วจึงเสด็จไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทรงลาดหญ้ากุสะแปดกำมือนั้นทำเป็นที่ประทับนั่งณด้านทิศตะวันออก
เจดีย์พุทธคยานี้ก็อันนี้มาสร้างทีหลัง สมัยพระเจ้าโศกพระราช หลังจากเป็นชาวพุทธแล้ว ท่านก็ให้โมคคัลลีบุตรพามาเที่ยวสถานที่สำคัญของเราก็มามาติดใจที่นี่มาก ที่ติดใจหนึ่งเพราะว่า พุทธคยาราชกับปัตนาไม่ไกลกัน พอมาเป็นมาส่วนที่อื่นก็ไกลกันหน่อยผมก็มาที่บ่อยก็ มาทุกครั้งก็ มาไหว้ นมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ เนี่ยนั่นแหละก็มาเอ๊ะของมาจากพระราชวัง ไม่มีที่วาง ก็ให้ ช่างแกะสลัก มาวัดสลักนี่สมัยพระเจ้าโส
มหาเจดีย์พุทธคยา พระมหาเจดีย์มหาโพธิ์สันนิษฐานกันว่าพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างขึ้นไว้ก่อน ขนาดคงย่อมกว่านี้ แต่ด้วยแรงศรัทธาต่อพระพุทธองค์จึงมีผู้มาต่อเติมเสริมสร้างและบูรณะป